โมโหที่นายหน้าที่ดินบวกราคาขายเพิ่ม วันนี้อาจารย์พิมพ์นะคะ คุยกับเจ้าของที่ดินท่านหนึ่งค่ะ ให้นายหน้าที่ดินขายให้ค่ะ ราคาที่บอกให้นายหน้าช่วยขายนี้นะคะไร่ละ 800,000 บาทค่ะ ทราบมาว่านายหน้าที่ดินเนี่ยเขาประกาศขายไร่ละ 1 ล้านบาทค่ะ ฟังดูน้ำเสียงเจ้าของที่ดินเนี้ยค่ะ โมโหมากเลยค่ะ ว่านายหน้าเนี้ยจะเอากำไรส่วนต่างถึงไร่ละ 200,000 บาท อาจารย์พิมพ์นะคะจึงบอกในฐานะนายหน้าที่ดินค่ะว่า ถ้านายหน้านะคะประกาศขายไร่ละ 800,000 บาท ถ้าคนซื้อสนใจแปลงนั้นจริงๆ ถามว่าคนซื้อจะต่อราคาไหมคะ ร้อยทั้งร้อยเลยค่ะ ต่อราคาลงจาก 800,000 บาทแน่นอนค่ะ ถ้าคนซื้อนะคะต่อลงไร่ละ 700,000 บาท เจ้าของที่ดินจะขายไหมคะ เพอๆอาจจะต่อถึงไร่ละ 600,000 บาทคำตอบคือเจ้าของที่ดินไม่ขายถูกไหมคะ เพราะเขาเนี่ยค่ะตั้งใจนะคะจะขายอยู่ไร่ละ 800,000 บาท นายหน้านะคะจึงประกาศขายไร่ละ 1 ล้านบาทไงล่ะคะเผื่อมีการต่อรองลงอาจจะมาจบกันที่ไร่ละ 800,000 บาท ตามที่เจ้าของที่ดินจะขายนั่นเองค่ะ เจ้าของที่ดินนะคะเข้าใจในส่วนนี้กับอารมณ์ดีขึ้นมาทันทีค่ะ ถ้าใครนะคะมีคอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ อาจารย์พิมพ์จะหาเวลามาตอบทุกคำถามเลยค่ะ